100 กิโลนะกูบอกให้
เออ
จริงๆอ่ะศึกสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้มันอาจจะไม่มีด้วยซ้ำเว้ยกูแค่พูดไปงั้นแหละ
จริงเว้ย
2-2เดี๋ยวน้ำมันแป๊บ เออว่ะไม่ระเบิด
แต่ถ้าแรงมากๆก็ระเบิดนะครับลุงมันมีแบบแรงแบบแรงเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เคยระเบิดอยู่ครั้งหนึ่ง
อะไรนะ ขอบคุณนะฮะ95 บิตด้วยนะครับ พิกซิกเซนเหรอพิกซิกซิกซิกเหรอ
ใครว่างเปล่าไปด้วยกันไหม
อาวุธหายกี่ชิ้นแล้วตอนนี้
3ลุง
ใช่เหรอ
เอฟ
อะไรบ้าง
ฉลาม มีดพับสองมั้งฉลามหนึ่งฉลามหนึ่งหรือมีดพับสองหรือไม่ก็ฉลามปากฉลามสองมีดพับหนึ่ง
ไม่มีปืนผสมเลยใช่ไหมแสดงว่าพวกนั้นเก็บปืนแล้ว ใช่ปะ
ไม่มันไม่ได้ยิงสู้เราเลย
คือไม่ได้เล่นไม้คู่ไม่ได้เล่นไม้ไม่ได้เล่นอะไรแสดงว่าพวกนั้นมันเก็บอาวุธแล้ว เก็บอาวุธใหญ่ชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวผม
เอ้ยพรุ่งนี้ใครไปเรียนไปอะไรกูให้ออกได้นะ ถ้ามีธุระอะไรในวันพรุ่งนี้อ่ะต้องรีบนอนอ่ะออกได้เว้ย ฮัลโหลดีจี เพราะว่าพวกกูต่อเรื่อยๆอ่ะถ้ามึงมีธุระอะไรมึงออกได้เลยไม่เป็นไรหรอก
ครับโอเคครับ
ที่นั่นไม่มีอะไรให้อุ้มแล้วลุงเป็นคนที่ตอบลุง
เฮ้ยมึงอะไรหายวะอะ
สเปซเบสกับวอลครับ
แล้วมีของใหญ่อยู่ในตู้บ้างปะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เกียดเกสู้ๆนะตัวเปล่า
สู้
สู้ๆนะหยงชุนเดี๋ยวนี้ต้อง
วีรบุรุษอ่ะยิบมันอ่ะ
วีรบุรุษ
ยิบมันเข้าสิงอ่ะเข้าสิงอ่ะ เดินต่อยอ่ะ
วีรบุรุษหยงชุนอ่ะ
มึงต่อยจนมือกูมือมึงแตกกูก็ไม่ตายอ่ะแค่นี้แหละ มึงต่อยจนมือมึงแตกอ่ะ
อาติครับอาติรบกวนปลุกพี่บ๊อบให้หน่อย
ปิดไม่ได้ครับ
ลงไปบ๊อบหลับ
อาติตะโกนได้ไหม
ไอ้บ้าน
ไอเชนนี่หายไปเนี่ย
ไอมีหายปะเนี่ย
เฮ้ยนี่หายปะ
หายดิถ้าสองรอบอ่ะ
เอ้ย
ถามด้วยอะไรถามด้วยอะไรหาย
พี่หมีพี่หมี
ผู้ที่อาภัพที่สุดในดีจีไอหมีอะไอเหี้ยมันคนเดียวเกือบ100 รอบแล้ว
<laughs>
ไม่รู้แม่งอยู่นั่นอะ
ช่วยโทรศัพท์แบตหมดแป๊บนึง
ใครแล้วกระชักวิญญาณไอ้บ๊อกหน่อยบ๊อกอ่ะอ๋อไอ้บ๊อบจะดี
เหี้ยกิโลหายเลยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ต้นเรื่องหายนะไอ้สัตว์
รักพี่รักน้องไงเป็นไง
ทำเหี้ยอะไรให้เพื่อนเขา
อยู่ครอบครัวที่ดีกว่า
แต่พี่หาย
มึงรู้ไหมที่กูมาตีมึงศึกสุดท้ายอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะกิโลนะกูบอกให้
เออ
จริงๆอ่ะศึกสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้มันอาจจะไม่มีด้วยซ้ำเว้ยกูแค่พูดไปงั้นแหละ
จริงเว้ย จำไว้
เพราะกิโลต่างหาก
คนเดียวเลยอ่ะคนเดียวอันนี้ชนวนที่แบบปีแตกอ่ะ จริงๆไม่อยากจะอะไรเลยนะแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
หมายถึงไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี่ยไม่ใช่
โอ้ยเอาไป เทียบ
ลงรถได้คุยกับปลุกไอ้บ๊อบแป๊บนึง
ลงกามันนะท็อป
ให้ผมช่วยป่ะลุง
มาได้แจ็คมาประสานเสียงกัน
เอาละถอยก่อนเลยละกัน
แจ็คมา
แป๊บนึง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 ลุงแป๊บนึงแป๊บนึง
แจ็คพร้อมนะ มาใกล้ๆก่อนนับ1 3 1 2 3
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
นี่เหรอว่าบางเสียงหมดอะไอ้เหี้ยแบบได้ยินอะไอ้เหี้ย
โคตรข้างอะ
กูว่ามันน่าจะไม่ตื่นว่ะแจ็ค
ได้เพราะมันสายดีแล้วมันชิว
ไม่เดี๋ยวไม่ตื่นเตะมันออกประเทศ
เรื่องแค่นี้ทำอาหารอะไรบ๊อบไม่ได้หรอกแม่งหายไปกี่รอบแล้วนะ แม่งหายจนเบื่อ มันเหนียวไอ้บ๊อบอะ
สรุปเขาว่าของหายคนเดียวหรือสองเอ้ยสองคนหรือสามคนอะ
สาม
ไอ้หายกี่คนอ่ะ
3 3 3 3 3 3
หลามสวิตเบสแล้วอะไรอะ
2 1อ่ะ2 1อ่ะไม่รู้อะไรคือสองอะไรคือหนึ่ง
กูอยากหายบ้างว่ะทำไมไม่หายบ้างวะกูมีทั้ง
อ๋อหมีน่าจะไม่หายมั้งคนเนี้ย
อ๋อคนนั้นไม่หายครับผมไปเอามาจากที่ตู้มันหยิบบัตรประกัน
มันหยิบบัตรทันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
กูมีทั้ง
นิดเดียวนิดเดียว
กูมีทั้งปืนบวกห้าปืนบวกห้าอยากหายว่ะไอสัตว์
ผมดัก
เอ้ยลงจะออกแล้วจะออกแล้วจะออก
ไปดักไป
จุดเดิมเราจะเล่นอยู่ไหนลุง ทิ้งผมไว้จุดเดิมก็ได้ลุง อ้าวมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอ้าวยืนเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ตำรวจเซิร์ฟตำรวจ เปลี่ยนอาวุธไปเปลี่ยนปืนกัน ได้ละ
เดี๋ยวลง
จะบอกไม่นอนอ่ะเนี่ย
ครับ ก็รอเคสอยู่ครับ เหมือนเขาไม่กดเคสแล้วนะ
ปูก็ได้แบบ
เหมือนเขาไม่กดเคสเลยอ่ะ
ใคร
คนที่โดนอุ้มอยู่ตอนเนี้ย
ไหวชิว
ไหวชิวไหวชิว ลุงบอกเขากดเคสได้ดิลุง
บอกใครอ่ะ
เขาไม่กดเคสแล้วลุงตอนนี้
กดเคสแล้วเขาถอด
เขาไม่กดเคสแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากไล่อ่ะ
ไม่มีเคสนี่ตอนนี้เคสหมดแล้ว
มีเคสหนึ่ง
มีหนึ่งเคส
ไม่รู้อ่ะ
จุกเป็นคนอุ้มมั้ง
ไม่เขาเตรียมตัวในนั้นหรือเปล่าถ้ากดไปเขาจะมาไล่แล้วในตู้จะอาวุธหายหรือเปล่าตำรวจหายไป3 ชิ้นแล้วนะ
อ๋อตรงนี้มีตู้กด
โอ้
โห วันแรกนะเนี่ยนี่วันแรกนะ
ลุงเพิ่งทำสัญญาวันนี้ไม่ใช่เหรอลุง
เพิ่งทำสัญญาตอน4 ทุ่ม
แล้วเหรอ
ใช่
เอาซวยดิเกิดจุดดักอ่ะ อันหนึ่งเขาไม่ซวยไงวันนี้เขา
ใช่หรอ
ใช่
ไอ้เคสที่เพิ่งขึ้นมาตอนเราฟื้นคืออะไรวะหรือว่าเราไม่รู้ตอนเราตายวะ บอกกูที เออเฮียไม่เป็นไรงั้นกลับไป reset
ไออีลอนมัสเนี่ยมันจะเทคโอเวอร์ หรือเปล่าวะ มันซื้อมันเปิดไม่หยุดนะลุง
เรื่องนะครับได้ซื้อยาปั๊มหน่อย
ยาปั๊มสีเขียวเหรอ
ใช่ใช่ผมอยู่ที่นอนเตียงอ่ะ
แล้ว เงิน1,000ใครเอานะเมื่อกี้
เลขพี่บ๊อบเลยครับ
บ๊อบเรียกอะไร อยู่ปะนี่
ใกล้ๆอ่ะ มีเลข
มันมี119
พี่ม่วงไปดันพี่บ๊อบให้หน่อย
759อ่ะ
แท็กดำลุง
อันนี้นะเอายายเขียวเหรอเอายายเขียวใช่ไหม
เบอร์ไอ้บ๊อบอะไรวะผมไม่รู้อะ มีแต่เฟซมันอะ
เอา10 อันเลยครับ
ลุงได้ยินปะ
ฮะ
เมื่อกี้หน้าไปเอาแท็กดำเพราะมันรอไปรับเพื่อน
เฮ้ยมึงตื่นยังตื่นแล้วใช่ปะ
ทุกคนถอยนะจะบินเข้าตัวนะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบ
ว่าครับ
มึงตื่นแล้วใช่ปะ
ผมไม่ได้หลับเลย
อ้าวไอสัตว์
มัน เดี๋ยวรอก็ได้ครับมันมีสองคนอะมันบินโดนคนอื่น
โอเคโอเค โอนตังดีกว่าจะได้เต็ม
ใช่ ฮะ
อาวุธกูมีต้อง3ชิ้นนะกูอยากหายว่าหนูบ๊อบ
ไม่เอาไม่เอาไป
หนูบ๊อบ
ยังไม่ไปไหนอะ
หนูบ๊อบ
แล้วว่าไงครับ
อาวุธอยากหายอะครับมีต้อง3ชิ้นอะ ในตู้ยังมีอีกเยอะเลยนะยังไม่ได้ออกมาเลยนะ
อ๋อ ใคร ไปไหวพี่ล่ะครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
อืมใช่ครับ
แรงปลายก็นี้แหละครับ
ครับแรงไปครับ
วันพรุ่งนี้จะออกมาจากรูไหมนะครับ
ไปคือพรุ่งนี้ออกมาจากรูอะไรคืออะไรครับ
จะมาหรือเปล่าครับอาวุธหายไปต้อง3ชิ้นนะครับ
มาครับมาครับมา
ผมอยากหายจังเลยอะครับหนูบ๊อบ
ครับ
ยืมโทรศัพท์นะครับ
จะหายเพิ่มหรือเปล่าไหมครับเนี่ย
โทรศัพท์ใช่ไหม
เลข 10เลข
อืมไม่รู้ครับน่าจะหายเพิ่มมั้งครับ
อะไรครับ
9,600 688
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้คนในแก๊งเล่นบัตรเปล่าก็ได้ไงวะ
โอเคเรียบร้อย
อาวุธมีแค่ชิ้นเดียวทั้งชีวิตเหรอสวิตช์เบดอะไรประมาณเนี้ยนะ แบบไม่ทำไม้เพิ่มไม่ทำที่อะไรเพิ่มเลยเหรอครับหรือบ๊อบ
ก็ทำไปแล้วครับก็ทำเป็นสวิปเบสไงครับ รวมกันไปแล้วครับ
ผมยังมีทั้งวีเบดกับไม้เลยนะครับ
ใครจะไปไหวกับพี่ล่ะครับ
เดี๋ยวมึงน่าจะได้ตายตามปู่จดมึงแล้วนะครับ
ครับ
เอาน้องสาวมึงดีกว่านะครับ
ครับ
มึงย้ายหยอกเหรอ เฮ้ยไปแล้วนี่หว่าลุง
เดี๋ยวบอกเพื่อนดิ
ผู้หญิงอ่ะ
บอกเพื่อนดิ
มีโทรศัพท์ปะ นายนาย ตอบแป๊บเดียวเลย
เจอแล้วหนึ่ง อ้าวโดนหนึ่งไอ้สัตว์
<laughs>
ตำนานดีจีจะกลายเป็นตำนานหยงชุนว่ะไอ้สัตว์
หมอก็ติดมือประจำเลย
ถึงว่าน้ำหน้าอย่างพวกมันต่อยกันเป็นปะวะดีจีเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่รู้อ่ะแต่ฉลามก็ไม่เป็นเหมือนกัน
อืม
มีดพับอ่ะ
อีสปอร์ต12คนจะไหวหรือเปล่าวะ ดีจีจะได้ไปหาดูไว้หรือเปล่านะ
เฮ้ย ลุงมันมีปืนว่ะ มันเหลี่ยม
เดี๋ยวออกไปมันก็หายแล้วเนี่ย อะไรไอ้หนูไอ้สัตว์ ไอ้หนูบ๊อบ อะไรหนูบ๊อบตัวกูยังไม่เข้าไปนะกูไม่ผิดนะ นั่นนะนั่นนะเหมือนเดิมสไลด์ทำเหี้ยอะไรสัตว์ ไม่ได้พึ่งเด็กขัดจับปืนนะไอ้หนู ลุกเสสัตว์ลุกลุกเร็วลุกเร็วหนูหนู
หมอซื้อโทรศัพท์ถอนเลยครับ
ฮะ
ซื้อ
เดี๋ยว ซื้อตัวสอบต่อ
ใช่ใช่ใช่
เอาที่มาแล้ว
เอาอันหนึ่งครับเลข10
ผมมีเครื่องเดียว
มาแท็กซี่
เพื่อแท็กซี่ โอนมา อะไรวะ688เช่ายาเขียวอยู่ไหมอ่ะ
มีเอา
คนเอายาเขียวเนี่ย
ดีก็ได้ ไม่มีโทรศัพท์อะ
ดีเอ็ก
พี่จ๊อบเลขอะไรก่อนอะ
ให้ ให้พี่โอนให้ก่อน
เลข229ครับ
เกียนครับเกียน
วันเดียว หมดเลขแล้ว
688
พี่วับเอายาเขียว
800
เกียนพี่เกียน
ยาเขียวเกียน
5 อัน
5 อัน เขาเรียกอะไร
เอามาอันนึงก็ได้229อะ ดีอันหนึ่ง
229เรียกเหรอ
ใช่ใช่ ดีดี รับเลขอะไรพี่
เลข
แยกเคียวแบ่งกับผมก็ได้ เลขอะไรนะพี่
750 750
เออดี
เอาบัตรทันไปคนนึงถือว่าโชคดี เลิกดักแชทดิบอกว่ายังไม่ออกอีกหนึ่งสองสามสี่สี่คน
<laughs> ไหวซิวไหวซิว
เลิกไปไปของเรา เลิก เลิก
พิมพ์อยู่ครับลุง
เลิกอยากรู้ที่เหินใหม่กูปะ
อะไรนะ
เหินใหม่
ไหนไหน
ให้ดู
เฮ้ย
ข้ามไปเลย ไม่เซียน ต้องแรงกว่านี้
โอ้ยถ้าขับไม่เปลี่ยนนี่ติดนะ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 โอ้ย ว้า ว้า
เป็นไง
หลุดอย่างนี้หลุด เฮ้ยอย่าบอกขึ้นมาข้างบนไว้ไงกิ้งหนึ่งทีลงมาข้างล่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บล้อหลอกหลุด หลุดอันนี้หลุด แล้วเราก็ลงปุ๊บ พอจอข้างเลย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity